โอเคครับ
เป็นสองปีครับ เป็นสองปีเนี่ยผมก็ทำโครงการต่อบ้านให้เขาต่อตรงนี้กำลังจะดำเนิน
ได้เบอร์นะ
เอาได้หลบได้หลบได้หลบเออแปดสิบสองครับอ้าวสิ้นเดือนนี้ได้ทำเลยเนี่ยผมมากับลูกปีแล้วสิ้นเดือนนี้ผมได้ทำเลยผมจัดเลยจัดจางแล้วแต่ไม่ต้องกลัวผมเป็นนั่นผมทำให้คนเปือนเลยอ่า
อนันตชัย วงสอาดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้เราขอขอบคุณนะครับ กลุ่มแซมช่วยสมุยนะครับ ที่มามอบถุงยังชีพนะครับ ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง คนพิการและก็ผู้ป่วยติดบ้านนะครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตนะครับ ของคนในพื้นที่ของเออตำบลบ้านกลางตำบลคลองหินและตำบลหนักน้อยนะครับ พวกเรานะครับขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งและก็เป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ให้การช่วยเหลือเออผู้ยากลำบากครับขอบคุณครับ